เก็บเห็ดกลุ่มแรกครับเพื่อนๆ มาเป็นละโงกส้ม นี่เลย โอ้ยเดี๋ยวจะฟ้อนใส่เดี๋ยวไป กำลังพอดีแกงได้สักๆดอกสวยๆเลย
ดอกสวย
เก็บใส่รถ ดูนะเห็นน้ำกันหมดแล้วล่ะเพราะว่าอะไรสดให้เบิ่งละ ไม่อ่างแล้วไม่อ่างแล้ว พอดีกำลังพอดีแกง ถึงคิวใครก็จะโทรหาคนนั้นเด้อ โอ้ใครมันก็มีตัวนี้ ถึงคิวใครคนนั้นก็ได้แกงเท่านั้นแหละ มันเป็นใครอยู่กับมี แตกขึ้นมาใหม่อยู่บ่
อันนี้เป็นไข่ก็มีนะ ลูกหอยกินมั้งน้องแมงกิน
แมง
เต็มเลยไข่ อย่าลืมอันนี้ ดอกน้อย
ๆโอเคพวกไข่นี่เขาปลูกไว้เนาะ ไข่เขาปลูกไว้โอเค โอ้โห อีกมา โอ้ กูนะ ว่านี่เก็บไปรอบนึงเลยนี่ว่านี่เห็นแต่ห้อยตัด ละโงกเหลืองครับละโงกเหลือง มือว่านนี่ก็เก็บอยู่นี่มือก้อนนี่ก็เก็บอยู่นี่เพราะว่า หมูมาหาก็เก็บอยู่นี่ นะ บ่ได้ใส่ AI เฮ็ดเด้อ เฮ็ดล้วนๆนี่ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งซุมือครับ โอ้เดี๋ยวเอาอีกดอกนึงมาใส่กัน เดี๋ยว ขออนุญาตอ่าง โอ้อยากกินดิบเด้นี่ ถ้ามันกินดิบได้คือยังบักอันองุ่นนี่ผมเสียงยำกวบกวบให้ฟังแล้วนี่ มากลุ่มที่สองอู้ แจ็คสีฟอนแจ็คสียังใจ
เก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้า
เก็บเห็ดเก็บเห็ด อันนี้ดอกน้อยๆอันขึ้นไหมวะนี่ ขึ้นไหม
ฝน ตกกะสิไข่อยู่
อันนี้เป็นละโงกโลกโงกอันนั้นขายิงอันซุ้มขายังไงนี่ละโงกนี่มันเสียบ ละโงกขาใหญ่เขาเอิ้น หยาออกไหม ละโงกอันไข่ดาวผมเอิ้น ละโงกไข่ดาวซุ้มนี่ละโงกขาใหญ่ๆบานๆมันย่ำแตกออกมา แซ่บนี่กรอบพร้อมครับ นี่ละโงกไข่ดาวนี่เพื่อนๆมาเบิ่ง นี่ แต่ว่าผู้เฒ่าจะเพื่อนเอิ้นหยังดอกว่าเพิ่นก็สิว่าว่าบักนี่มึงเอิ้นมันหามเจ้าไหนปฏิบัติอีกแล้ว ละโงกไข่ดาวผมเอิ้น ถ้าแตกออกมันสิบานไป
นี่
ดอกน้อยๆอย่างนี้
แซ่บ
กรอบพอดี
นอกนุ่มใน
โอเค ละโงกเหลืองละโงกเหลือง ดอกมันไงนึงพุ่นอ่ะ อืดตัว ป๊อดตัว งามเถอะวะ ละโงกเหลืองจุดนี้ ป๊อดเถอะ เห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกบักเอฟนึงพุ่น เห็นบ่นี่ มันสิปาดขาอันนี้ไว้หลายๆ เนี่ยมันเปื่อยลงนี่เลย เดี๋ยวห้องสีไว้ไทย มา กูล่ะดึงเอารถปวดรถ เดี๋ยวมันขึ้นอีกปีหน้า เพื่ออาจจะขึ้นปีนี้แล้วรถ
คงไม่ทันปีนี้
มา เก็บ ร่องรอยที่เหลือนี่ เบื้องกลางทางได้เลยนี่โอ้ย บักหอย ถ้ากับมันนำออกไปซะเครื่องหนึ่ง คนบ่เห็น บักหอยมันได้กิน นี่เพื่อนๆเห็นว่าเขาเก็บมา เอาเหยียบยังไง โอ้ทั้งแมงทั้งบักหอย
แบ่งกันกิน
โอ้ยจะหนูนี่ หอดคิวผู้ใดผู้นั้นก็ได้แกงเด้อเพื่อนๆจะ เฝ้าจมจะเฝ้าเบาให้เด้อ ผมบ่ รับปากไปทั้งสิ้นครับ <laughs> ถ้าเพื่อนจองไว้แล้วก็คือ ให้ที่จองก่อน ไป เก็บต่อเก็บต่อ นี่ซุ้มนี่มาขึ้นเทิงๆแหมว้ายเห็ดไหมแต่ว่าพอดีแกงนี่นี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ ดอกซ้ำนี่ละมัก
มันก็ไปเรื่อยๆของมัน
นี่ดอก แต่ว่าดอกนี้มันถึกแดดบ่ดอกกระเปาะนี่บ่แม่นเด้ นี่ซุ้มนี่ใส่นี่เนาะ แกงแซ่บแซ่บใส่นี่ นี่ มันหวานมัน
พอดีคำ
พอดีค่ำ ยำกวบกวบกินกับ แกงเห็ดตำบักทั่วเพื่อนๆโอ้ยอันนี้ไว้รถ นี่ เพื่อนๆโอ้นะ เดี๋ยวนั้นพ่อมาเดี๋ยวนั้นพ่อดอกนี่เบิ่งมันอันหากย่างมันหัดเดี๋ยวผมสิเบิ่งกันว่ามันงามบ่ โอ้คือเป็นดอกที่ว่า
ที่ตูน
คนเหยียบตัวนี้ คนเหยียบนี่ไม่คนเหยียบ เอาเลยเพราะว่าหางย่างมันหัดมันก็พอดี เก็บเก็บเก็บ กูน่ะเบิ่งหางย่างมันมาเกาะไว้ กูน่ะ ป๊อดโถ ดอกบักใหญ่ครับ
เอาลงอัน ลงเบามัน แล้วก็ถมไว้
กูน่ะ โอ้น้ำหนักดีขนาดได้นี่มันเป็น เอาขาดซ้ำ
บ่ต้องเอา เนี่ย
เอาหางย่างมันเกาะไว้พอดี <laughs> ถ้าไปเที่ยวนะ เอา เห็นคิดเอายาวเลยก็ได้ทุกกินยาวเลยก็ได้ว่าเพียง ถ่ายยาวๆให้หมดเลยนะ
โอ
เค
กลัวเหยียบ
ระวังเหยียบนะ โอ้ห่างย่างอะไรที่ดีมองนี่ก็ได้ ห่างย่างคัดไป เขาดึงเห็ดขึ้นบ่ได้เลยบางอย่าง ห่างย่างมันเกาะไป ว่านี่เก็บอยู่2-3 ดอกกันยัง นั่นเนาะ อู้ไข่ระวังนะคุณล่ะ
เป็น
ไข่ซุปลาบ เอาทุ่มดอกหน่อยๆดีกว่านี่แล้วโงก อันนี่ก็คือ เห็ดละโงกกันไข่ดาว เห็ดละโงกไข่ดาวของผม นี่เด้อ มันเอาตั้งไข่นั่นหรอบ่ มาตามหากฝอยดิหากฝอยบักลายนึง เรื่องนี้โอ้นั่นดิแต่คือ เอาใบเดียวปกบ่เห็นได้ดิ ป้าดตัว ดีดี เอา เดี๋ยวนะมีโอ้ดอกนึง หมดหรือยัง
โอเค
แล้วนี่ไงข้างล่างยังไม่โอเคหรอก เอาให้มันเยอะๆเลยเอาคลิปยาวๆเลยไม่เป็นไร อันนี้ทำเป็นสตรีมได้
นู่นนู่นนู่น
ไหนโอ้คุณ ทำเป็นสตรีมไปเลย โอ้คนมาลักเกิดยังสิ บ่มีหมูมาอยู่หลายๆคน เมืองเพื่อนๆพูดอะ เช้าวันจันทร์ อลังการอลังการโอ้มาเก็บเป็นหมูเนี่ยเพื่อนๆหาคนเก็บเห็ดซอยได้เดี๋ยวนี้ มาเด้อมาเด้อ มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
ให้ออกหลายๆเด้อ
โอ้เป็นแตกอยู่นี่กับแม่ได้นี่ นี่กำลังสีขึ้นไข่นี่เห็นไหมนี่ โอ้ดินแตกก็หญ้าอยู่ พูดนะ โอ้เป็นตะกรอบเลยวะ โอ้ผู้ใดหยิบเป็นผู้โชคดีน้องมือนี้นะ เสียอะไรยังเหลืออะไรอยู่ พูดนะแตกขึ้นไหมพูดนะสองดอก แตกขึ้นไหมเรากำลังแตกอยู่กับมีได้เพื่อนๆพูดนะ ลูกระวังเหยียบด้าน มานี่มานี่มานี่ เก็บกลุ่มนี้ต่อ ดอกตะปอตะเบะขนาดทางยางนี่นี่เขาเหยียบอยู่ซุมือนี่นี่โอ้ย พูดนะ ทางยางเขาเหยียบอยู่ซุมือ ครับ มันเอามาแต่ใส่เอ๊ะเห็ดมันคือเกิดซุมือแถวบักนี้นะ เอา AI เฮ็ดบ่จังเดี๋ยวสิแกง AI สู้กิน แกงเฮ็ด AI แซ่บๆนี่ <laughs> อู้หูนะ เอา อ่ะ ตัวนี้ก็ เก็บอ้อมหางอ้อมเอวอยู่นี่แหละครับได้4คลิปแล้วนี่ <laughs> ไปโซ่อยู่นี่แหละ ซุ่มมันใส่กับสิกันจนว่าเลยที่ไม่บอก อยากกินนะบ่แม่นว่ามันใส่อันนั้นเด้ครับ มันใส่อยากกินน้ำ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคนบ่มักเห็ดได้เพื่อนๆ <laughs> ขิงเนี่ยนี่ขิงเนี่ยนี่ผมบอก ผู้ใดว่าบ่มักเห็ดเนี่ยขอโทษขออภัยหลายๆครับ บาปซะเนาะผู้เฒ่าสิ
ทางนี้มัก
ผู้เฒ่าสิว่าโอ้บักงามเอ้ยบาปซะเนาะ บ่แม่นเลือดบ่แม่นแนวมีเลือดมีอย่างสิว่าอีกแล้ว ปกติเห็นเขาเจ้ากินสิกินดิบเขาเจ้าก็ว่าขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคนบ่กินดิบนะอันนี้ ขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคนบ่กินเห็ด <laughs> มันหลาย เก็บอีกเก็บอีกโอ้ อันนี้หมดดอก ดูนะ มันโผดโพอีหลีหัวเสือน้องพอดนี่ มาเอาไปใส่เนี่ยเดี๋ยวเสือน้องพอดหัวเสือน้องพอด ดูนะ โผดโพดเลย ยังสิมาคักมาเนี่ยป่านนี้ โอ้ซุ่มนี่พอดีคำนี่พอดีแซ่บนี่ ซุ่มนี่แห้งเป็นแต่แซ่บนี่เห็ดละโงกอัน สมเหลืองไปสมแห้งเป็นแต่แซ่บครับ เป็น พูดอ่ะ
ดอกมันสวย
เพื่อนๆมันดอกมันสวยแล้วมันกัดมันพอดีคำอีหลีเลยพูดอ่ะ อู้
ถ้าเอาไว้บ้าน
เว้ย
ถ้าเอาไว้บ้านนี่ได้อยู่3 ตา
<laughs> โอ้ถ้ามันเก็บดอกบานได้ประมาณ 3-4 ตาผมละอย่าว่าสาม <laughs> เฮาเก็บดอกสดนี่ มันส่งหน่อยเด้แม่นดอกสดได้ตาหนึ่งถ้ามันปล่อยบานนี่ประมาณ4 ตาผมละพูดอ่ะ
4-5 ตา
ตอนนี้ก็ เวลาบานมันบ่น้อยๆเอาไอ้แปะได้ครับ <laughs> บานเท่าฝ่ามือหมดแหละ อันนี้เอารถนี่มันจังน้อยมันก็มันคนเหยียบ เหยียบแล้วนี่มันเละอย่างนี้ เหยียบจนแบนเนาะ <laughs> จากเท้าไปเนี่ยคือว่านะ <laughs> เรื่องเจ้าของมูนี่แหละแต่กระมูมากมือนั่นแหละเหยียบยุ่มพ่อปานนั้นอยู่แถวนี้ ค่อยตัวมันยังขึ้นเป็นดอกเห็ดให้อยู่ มันบ่ขึ้นเป็นรูปไข่ดาว กูนะมือห้อยเหยียบ เอา บานอยู่กลางป่า <laughs> บ่เห็นโอ้ เอา กูนะ ไฟอย่างนี้นี่ เป็นว่าเพื่อนนั่นมาดู
เนี่ยบ่เห็น
อันนี้เป็นลงสมโอ้โห โอ้ลงไว้นี่เราเป็นยังไงบ่ต้องเอาเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเออเอาเอา
เอาเลยป่ะ เอาแต่ดอกเนาะ
อืม
ขาเนี่ยไว้นี่สับขาไว้ มันสีหักอยู่แล้วนะ เอาอยู่บ้านนี่ เอาแล้วเนาะเอาตัวอันตัวนี้เอาไว้
อืม เออตัวนั้นเอาไว้ให้มันเป็น
โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวเสียวไปใส่ผ้าถาดให้เบิ่ง ละโงกดอกบานมาดิ มาเก็บมาเก็บ
เฮ็ดไรมา เฮ็ดไรว่าบ่เห็นเมื่อวาน
<laughs> เฮาอันบ่ได้ตั้งใจให้มันบานได้เพื่อนๆอันนี้ใบมันปกไว้อีหลี
เอาแต่อันนั้นมา
ไม่เราจะเก็บขาย อันนี้เราจะเอาขายเลยเด้อ ผู้เพิ่นมักก็มี
ปิ้งป่น
ปิ้งป่นพอดีเด้นี่ ขาขึ้นใหญ่ดีจ้ะวะ ปิ้งป่น ปิ้งป่น อันนี้ก็เอารถไอ้สิ่งนี้ ปิ้งป่นก็แซ่บครับ จังซี่แล้วเนาะ ให้เพิ่นรด ขามันเอาไว้
เพราะว่ามันเป็นเชื้อของเราไง
ผมบ่เอาอันนั่นเด้อเพื่อนๆ เบ้ามันสิหักนี่ เห็นบ่นี่ ผมเอาอันดอกใหญ่ไว้ เบ้ามันสิหักไหม นอกจากอันใดค่อยเอา ดูละ ปุ่มนี่แม่เบิดโถ ดูละ โอ้ ถ้าแม่นเอาเห็ดเชื้อนี่ สปอร์ บ่ต้องห่วง นี่ นี่ มาเบิ่งนี่ ใกล้ๆ นี่ ดูละ ปาดแวงสิเลยเนาะ ดูละ เชื้อมันก็อยู่ในนี่แหละเพื่อนๆ ปอด ปอด พันธุ์ใหญ่ ซุมนี่ ก็บ่ถือว่าใหญ่สุดดอก แต่ว่าห่างพอดี เอา ปอด เต็มตา เอาละโงก แต่ว่าละโงกจุ่มกับ อู้ หลายครับอีหลีข้างล่างนี่ คิดครับ